ดูนะคะ หมาตาบอด เดินโห เหมือนหมาตาดีนะคะ เดินเดินดู จะไปไหนลูก หืม ไปไหน เดินเล่นนะคะ เขาจะไปอย่างเงี้ยทุกวันนะคะ ไปคนเดียวด้วยนะคะ มองไม่เห็นนะ แต่เขาไปถูกกลับถูก กลับบ้านตัวเองก็กลับถูก ไปเร็ว เอาจะไปทางไหน เดินวนรอบบ้านเลยเหรอ เอาจะไปทางไหน อ๋อ ไปเรื่อย นี่ค่ะ ไปเรื่อย ปกติแม่ไม่ได้เดินตามนะคะ เขามาคนเดียว เขามาถูก กลับถูก แต่วันไหนถ้าเขา